ถ้าปั่นมอเตอร์น่าจะพังนะเดี๋ยวกรอกใส่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการทดลองให้ดูนะสำหรับคนที่อยากรู้นะครับมันยิงได้ไหม ปรับเป็นออโต้ ก็ TaLk BB Gun EP นี้ก็อยู่กับปืนเจลไซม่านะครับ MP5 นะ กระบอกนี้ก็ซื้อมานานแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยได้เล่นเนาะวันนี้จะมายิงให้ดูนะแล้วก็จะลองเอาลูก BB Gun นะครับใส่ให้ดูนะว่ามันยิงได้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวทดสอบกันเลยนะครับใครไม่เคยเล่นปืนเจลก็เนี่ยกระสุนมันต้องไปแช่น้ำนะแล้วมันก็จะเป็น ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับสีๆแบบเนี้ยกระสุนมันถุงประมาณ40 บาทมั้ง ราคาไม่แพงมากนะ เราจะเล่นก็เติมกระสุนเข้าไปแล้วก็ มันจะปั่นลูกได้นะแมกกาซีนของมันอ่ะแล้วก็ยิงนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย ปืนเจลมันไม่ได้แรงมากนะครับความแรงมันอยู่ประมาณ100 กว่า 200อ่ะ ปรับเป็นออโต้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกหมดแล้ว เนี่ยกระสุนมันจะเป็นเม็ดๆแบบเนี้ย ไม่ได้อันตรายมากนะครับ Mac MP5 มันจะจุกระสุนได้น้อยนะไม่เหมือนกับพวก M4 อะ โมเดลมันมีหลายโมเดลนะมีทั้ง M4 MP5 Sniper อะไรพวกนี้มันมี หลายโมเดลแล้วก็มีหลายเกรดนะครับ ก็ตามราคา ถ้ามันยิ่งเหมือน BB gun มันก็จะยิ่งแพงนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ลูก BB gun เข้าไปนะครับมันจะยิงได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าเราใส่ไปในแม็กอะมันจะปั่นไม่ได้นะ มอเตอร์มันจะพังนะครับ ก็เดี๋ยวกรอกตรงไปแบบนี้นะ ดูว่ามันจะยิงได้ไหมนะ น่าจะประมาณนี้เนาะได้ ใส่เข้าไป ปั่นนิดนึง ยิงออกไหม ลูกบีบียิงไม่ออกนะครับ <laughs> ยิงไม่ออก ลูกเจลก็ยิงได้ปกติ สำหรับใครที่จะลองเอาปืนเจล มาใส่ลูกบีบีก็บอกเลยว่ามันยิงไม่ออก แต่ถ้าเป็นลูกเจลยิงได้ แต่มันไม่แรงนะครับ ยิงออกไปข้างนอกให้ดูนะมันจะโค้งๆนะ เนี่ย เห็นวิธีกระสุน <laughs> จะโค้งๆอ่ะ ลูกหมดแล้ว นี่ก็เครื่องตัดหญ้า <laughs> ถ้าใครอยากลองซื้อมาเล่นน่ะไปซื้อตระกูลพวก M4 อ่ะ มันจะจุลูกได้เยอะ ถ้าเป็น MP5 หรือว่าเป็นแมกกาซีนเล็กๆแบบนี้มันจะจุได้น้อยแล้วมันก็ ยิงแป๊บเดียวก็ต้องเติมกระสุนอีกแล้ว ใส่เข้าไปแล้วก็ปั่นนิดนึง แล้วก็ยิงนะครับเนี่ย ความแรงประมาณ200 200ก็แรงนะ พอๆกับปืนลมอ่ะ เจ็บ <laughs> เจ็บอยู่200ฟุตต่อวิ หมด ก็เป็นประมาณนี้นะครับเอาไว้ตั้งโชว์ได้อยู่นะงานก็สวยสมจริงนะ ของไซม่านะครับ รายละเอียดก็เนี่ย สวยดี ใครที่แบบอยากได้ปืนแบบไม่อันตรายเงี้ยเอาไว้ให้ลูกให้หลานเล่นก็เนี่ยปืนเจลสวย ตั้งโชว์ได้ ยิงเล่นได้ สักแม็กหนึ่งแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว เนี่ยถ้าไม่ปั่นก็จะยิงไม่ออกนะใส่เข้าไปก็ต้องปั่น กระจายเต็มบ้าน <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมไปแล้วไปกวาดบ้านก่อน <laughs> สวัสดีครับ